รู้จัก เจ็ด นักเตะป้ายแดงช้างศึก ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิต
มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือใหญ่ทีมชาติไทยออกมาประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทัพช้างศึก ที่มีคิวเดินทางไปเล่นทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องรายการ LPBANK Cup สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม ปรากฏว่ามีนักเตะใหม่ ห้า ราย รวมกับอีก สอง นักเตะที่ถูกเรียกตัวมาเสริมรวมแล้วเป็น เจ็ด คน ที่ติดธงชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตโดยแข้งตัวเก๋าหลายคนไม่ว่าจะเป็นชนาธิป สรงกระสินธ์ ธีรศิลป์ แดงดา ธีราทร บุญมาทัน หรือสารัช อยู่เย็นไม่มีชื่อติดทีมชุดนี้ ซึ่งเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นให้เหตุผลว่าต้องการทดลองตัวผู้เล่นใหม่ๆ วันนี้ MGR Sport จะพามาทำความรู้จักกับ เจ็ด นักเตะหน้าใหม่ป้ายแดงที่มีชื่อติดธงช้างศึกชุดใหญ่เป็นหนแรกในชีวิตว่าจะมีใครกันบ้าง เริ่มจากทรงวุฒิ ใคร่ครวญแนวรับดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปี ยกระดับตัวเองขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยม ได้รับโอกาสลงสนามให้กับกิเลนผยองมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ซีซั่นก่อน จนปัจจุบันกลายเป็นตัวหลักไปแล้ว ด้วยสไตล์การเล่นที่นิ่งเกินวัย มีความแข็งแกร่ง ลงไปปักหลักในแนวรับอย่างไม่เคอะเขินมีการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมแถมยังสามารถจ่ายบอลจากแนวลึกได้ดี ทำให้ทรงวุฒิเอาชนะใจสตาฟโค้ชถูกรับเลือกให้ลงสนามในช่วงที่ตัวหลักเมืองทองยูไนเต็ดบาดเจ็บกันหมด ถึงแม้จะมีบางช่วงที่ถูกดรอปไปเป็นตัวสำรอง แต่ตอนนี้เขาก็ก้าวขึ้นมายึดตำแหน่ง สิบเอ็ด คนแรกของทีมโดยสมบูรณ์ ไม่แปลกใจว่าทำไมมาซาทาดะ อิชิอิถึงให้โอกาส คนต่อมาวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ ชื่อของเขากลายเป็นที่รู้จักของแฟนบอลไทยเมื่อช่วง สอง ปีก่อน เมื่อลงสนามเดบิวต์ให้ทัพสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ในโควต้านักเตะชาวไทย ปัจจุบันลูกครึ่งไทยสวีเดนรายนี้ย้ายมาค้าแข้งอยู่กับอุทัยธานี เอฟ ซี ด้วยสัญญายืมตัว เนื่องจากต้องการลงสนามอย่างต่อเนื่อง และก็ถือว่าทำผลงานในช่วงแรกของศึกไทยลีกซีซั่นใหม่ได้ดี ฟอร์มเตะตาอิชิอิจนถูกเรียกไปติดธงชุดใหญ่ในที่สุด คนที่สามได้แก่พาทริก กุตาฟสันกองหน้าลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย ยี่สิบสาม ปีของทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดย้ายมาเล่นฟุตบอลในไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โดยเดอะแรบบิทส่งให้ทีมพันธมิตรอย่างเชียงใหม่ เอฟ ซี ยืมตัวไปใช้งานในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ขณะเดียวกันเขายังเป็นขุมกำลังของทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ชุดเหรียญเงินซีเกมที่เวียดนามอีกด้วย ปัจจุบันหัวหอกไทยสวีดิชรายนี้ถูก บี จี ปทุมยูไนเต็ดส่งไปให้นาราคลับทีมในระดับ เจ ทรี ญี่ปุ่นยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลซึ่งก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกลายเป็นตัวหลักของสโมสรจากแดนอาทิตย์อุทัยโดยยิงไปแล้ว สอง ประตูจาก สิบหก เกม คนที่สี่ วาลิชชูทองแนวรับสารพัดประโยชน์วัย ยี่สิบ ปี ที่เล่นในทั้งแบ็คขวาและปราการหลังตัวกลาง กลายเป็นแข้งแห่งอนาคตของทัพเดอะแรบบิทโดยเจ้าตัวสร้างชื่อกับโรงเรียนเทพศิรินทร์โดดเด่นเป็นอย่างมากในวงการฟุตบอลขาสั้นจะถูก บี จี เซ็นสัญญาไปร่วมทัพ ทั้งนี้เจ้าแทนเคยมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนมาแล้วหลายชุด ทั้ง ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ และ ยู ยี่สิบสาม เป็นส่วนหนึ่งของทัพช้างศึกชุดชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งไทยคว้ารองแชมป์ไปครอง โดยฤดูกาลนี้เขากลายเป็นปราการหลังตัวหลักของเดอะแรบบิทลงเล่นตัวจริงไป สาม นัด ลงสำรอง หนึ่ง นัด จนฟอร์มไปเตะตานายใหญ่ชาวญี่ปุ่นจนถูกเรียกไปติดทีมชาติชุดใหญ่ในที่สุด คนต่อมากรกฎพิพัฒน์นัดดา หากจะหานายประตูที่เปิดฉากไทยลีก สองพันยี่ ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า และโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดี หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของกรกฎจากทีมน้องใหม่ระยอง เอฟ ซี รวมอยู่ด้วยสำหรับกรกฎถือเป็นเด็กปั้นของทีมเมืองทองยูไนเต็ด มีจุดเด่นอยู่ที่ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ออกมาตัดบอลในลูกกลางอากาศได้ดี แถมยังมีการใช้เท้าเล่นกับฟุตบอลค่อนข้างดีอีกด้วย โดยปัจจุบันระยองขอยืมตัวมาใช้งานจากทีมกิเลนผยอง รายต่อมาคคณะคำยกเป็นอีกหนึ่งดาวเตะจากค่ายกิเลนผยองที่มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในชีวิต โดยถูกเรียกตัวเข้ามาเสริมแทนที่ของสุประโชคสารชาติและสุประชัยใจเด็ดที่ขอถอนตัวออกไป ช่วงหลังเจ้าตัวยกระดับการเล่นของตัวเองได้ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด กลายเป็นแข้งคนสำคัญของเมืองทองยูไนเต็ดในยุคปัจจุบัน และก็ทำให้มาซาทาดะอิชิอิลองเรียกตัวเขาเข้ามาติดทัพช้างศึกในหนนี้ คนสุดท้ายกรวิทย์ ทสา เรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อป้ายแดง เมื่อภรรยาเพิ่งคลอดน้องตินลูกชายคนแรกเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา ถูกเรียกตัวมาเสริมทัพเช่นเดียวกับคณะคำยก ซึ่งเจ้าตัวถือว่าโดดเด่นตั้งแต่ในระดับเยาวชนทีมชาติ แต่เพิ่งจะมีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในวัย ยี่สิบสี่ ปี ก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะทำผลงานได้เข้าตาอิชิอิกุนซือใหญ่ได้ดีแค่ไหน และนี่ก็คือ เจ็ด นักเตะหน้าใหม่ที่มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในชีวิต โดยมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นเน้นย้ำอย่างชัดเจนว่าการไปลุยทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องที่เวียดนามในครั้งนี้ คือการทดลองตัวผู้เล่นเพื่อเอาไว้ใช้ในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ รวมไปถึงศึกชิงแชมป์อาเซียนช่วงปลายปีอีกด้วย